สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านจ้าสวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายวันที่สิบเจ็ดเดือนสิบ สองห้าหกห้ากับแนวทางของแอดจอยพารวยเช่นเคยเนาะจ้า วันที่สิบเจ็ดนี่ก็เป็นวันจันทร์เนาะจ้าสำหรับนิเคอิมื้อนี้เนาะจ้า สำหรับ นิเคอิของวันที่สิบสี่เนาะจ้าค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปย้อนหลังกันก่อนเนาะจ้าวันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่วันศุกร์เนาะจ้ารอบเช้านี่แอดจอยให้เด่นอยู่ที่สองสามรูดผลของรอบเช้าจะบนออก หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ดหกสำหรับรอบเช้ารุดไปเนาะจ้าหนึ่งแปดให้รอบบ่ายมาในรอบเช้าเนาะจ้ามื้อนี้สำหรับรอบบ่ายจ้าหนึ่งสองรูด ผลของรอบบ่ายกะรุดไปเนาะจ้าออก ศูนย์เจ็ดหกสามสี่ให้รอบให้รอบเช้ามาออกรอบบ่ายให้รอบ บ่ายมาออกรอบเช้าเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าสำหรับนิเคอิวัน ศุกร์เนาะจ้าค่ะเดี๋ยวมาตามต่อกันของวันที่สิบเจ็ดกันเลยเนาะจ้า คลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางจ้าแนวทางมีเข้ามีหลุดผิดพลาดหมดในแอนจอยก็ต้องขอโทษขออภัย พี พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้า สำหรับรอบเช้ามื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่ สอง หนึ่งลูดจ้ารอบเช้าสองหนึ่งลูด เด่น สองลูดสองมี สองแปด สองหก สองสี่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกับแอดจอยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเพื่อสิได้ เป็นกำลังใจกับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆเนาะจ้าเพื่อสิได้อยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี ต่อไปแบบดนๆเนาะจ้าหนึ่งเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สำหรับรอบบ่ายมื้อนี้อยู่ที่เด่น เก้า แปดลูดจ้ารอบบ่ายเก้าแปดลูดเด่นแปดลูดแปดมี แปดหก แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ด แปดเก้า สำหรับเด่นเก้ารูดเก้าจากเก้าเจ็ด เก้าหก เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหนึ่งจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า เก้าหนึ่งรอบบ่าย เก้าสาม เก้าเจ็ด แปดหก แปดเก้า แปดสี่ ถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าสำหรับ นิเคอิมื้อนี้เนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าบ่มีการบังคับกันแต่อย่างใดเนาะจ้าสองเจ็ดรอบเช้าจ้าสองแปด นี่คือหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่สิบเจ็ดเนาะจ้าวันจันทร์กับประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าจิ้มตัวใดกะขอให้ได้ขอให้โดนขอให้เฮงๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเข้ามาแล้วกะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยดูเนาะจ้าแอดจอยขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเป็นไปได้กะกดกระดิ่งไว้เบาๆเนาะจ้าแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้แอดจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า